ต่อจากตอนที่แล้ว เมื่อ Golden Set Bandit กลับมาหลังจากการทดสอบ 10 วินาที 10 วิเตือนว่า
你成功引起了他们的注意。
คุณได้รับความสนใจจากพวกเขา ใช้อะไร
有什么用？
หมายถึงอะไร
你指的是什么？
ฉันอยากรู้ว่าพวกเขายืนอยู่บนท้องฟ้าและมอง แต่ตั้งแต่ต้นจนจบมีเพียงประโยคเดียว มันมีบทบาทอย่างไร อาจมีบทบาทในการจัดแต่งทรงผม
可能起了一个造型上的作用吧。
อย่างที่ทุกคนรู้มีกี่คนบนท้องฟ้าที่พูดคุยกันระหว่างคนทั้งสอง ได้ยินชัดเลยฮึม
一个小姑娘懂什么？
คุณรู้อะไรสาวน้อย
咱们站在这里就是威慑力。
เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องยับยั้ง
严长老息怒，
ยืดอายุความโกรธเก่า
息怒，
ชีดูเราต้องโพสท่าที่นี่
咱们还得在这摆造型。
สัตว์ดังกล่าวทำให้นิกายอื่นรู้ว่ามันน่าทึ่ง
如此动物让其他宗门知道了，不得笑话我们九剑山。
เรื่องตลกที่เราจูจ้อนฉันกลิ้ง ไม่กี่คนบนท้องฟ้า
天上那几位怎么突然一副吃了巴巴的表情？
ทำไมจูตอถึงดูเหมือนกินบาบาเฮ้ มันเป็น
确实是，
บางทีพวกเขาเกือบปล่อยให้บาบาจมน้ำตายอะฮะ
可能他们差点让巴巴淹死吧。
ให้ฉันฆ่าเขา
让我宰了他！我要宰了他
ฉันจะฆ่าเขาเป็นเวลา10 วินาทีใช่ไหม
10 秒是吧？
ฉันจำคุณได้
我记住你了，我倒看看你怎么个天赋。
ฉันจะดูว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถปานกลาง
如若你天赋平平，我定偷偷传音给你，
ฉันจะส่งสัญญาณเสียงให้คุณ
羞辱你一顿。
ทำให้คุณอับอายผู้ทดสอบคนต่อไปแซสมี
下一个测试者，织毛。这小姑娘长得带劲，
สาวน้อยคนนี้ดูมีพลัง แค่ไม่รู้ว่าพรสวรรค์เป็นอย่างไร
就是不知道天赋怎么样，说不准也是一个根值90的天才。
บางทีเขาอาจเป็นอัจฉริยะที่ปลูกและกินเป็นเวลานาน มาเลยซื่อสัตย์
得了吧，根治就是。
คุณคิดว่าแรงบันดาลใจคือกระหล่ำปลีในสมัยก่อนหรือไม่
你以为灵根是白菜吗？看他半点灵力都没有，
เห็นเขาไม่มีพลังวิญญาณเลย
能有70遍不错了。
ได้หลายสิบรอบก็ยังดี แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ารากวิญญาณที่ดีที่สุดมีค่าแค่ไหน
虽然不知道极品灵根值多少，但金手指给的东西肯定不会差吧。
แต่สิ่งที่ Goldfinger มอบให้นั้นไม่เลวอย่างแน่นอน
终于轮到我自己装逼了。
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ฉันต้องแกล้งทำโทษให้ฉันเตือนคุณหน่อยนะคะ
宿主，我提醒你一下哦，
คุณควรรวบรวมความแข็งแกร่งไว้บ้าง
你最好收些力气。
此话怎讲？
พูดแบบนี้ได้ไง อย่าเชื่อฉันเมื่อสุนัขของฉันแก่
不怎讲，信我狗到天荒地老后，就能成为史上最强系统
สามารถเป็นระบบที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จียองแชง
得永生。
ไม่ใช่เพราะยาอายุวัฒนะที่คุณให้เป็นของปลอมใช่ไหมคะ
那是因为你给的灵根是假货吧？
狗屎出品
ตัวผลิต ต้องผลิตบูติ
必出精品。
ฉันพร้อมแล้วสำหรับการส่งเสียงหัวเราะ
我已经准备好传音嘲笑了。
อย่างไรก็ตามหลังจากบีบ
然而10 秒捏过以后，
10 วินาทีไม่มีการเคลื่อนไหวระหว่างการทดสอบ
测试时毫无动静。
师兄，
พี่ชายทำไมไม่มีการเคลื่อนไหวระหว่างการทดสอบนี้
这测试时怎么没动静啊？
没动静只有两种情况：
ไม่มีการเคลื่อนไหวมีเพียง 2 สถานการณ์
第一，你没用力；
ครั้งแรกที่คุณไม่ได้พยายามประการที่ 2 คุณไม่มีรากวิญญาณใน
第二，你身上并无灵根。
我不可能没有灵根，
ตัวคุณ ฉันไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากรากวิญญาณ
会不会是这石头有问题啊？
มีอะไรผิดปกติกับหินก้อนนี้หรือไม่
话音刚落，熊熊烈焰燃烧，
เสียงเพิ่งตก
上面浮出数值。
เปลวไฟที่โหมกระหน่ำ การกำจัดที่โผล่ขึ้นมาด้านบน
根值才10，
เมื่ออย่างลากในความมั่งคั่ง
难怪那么久没反应。
ไม่แปลกใจเลยที่มันไม่ตอบสนองนานขนาดนี้ ไม่ค่ากำลังเปลี่ยนแปลง
不对，数值在变化。
ฉันจะไปช่วยโซ
真不会真要上90吧？
ไคมิยาวในเปลวเพลิงดูสับสนเล็กน้อย
在火焰中的池淼眼神有些迷茫，
แต่เขารู้สึกได้
但他能感受到源源不断的力量正在涌入自己的肉身当中。
กระแสพลังที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในเนื้อหนังของตัวเอง
下一秒，
ทดสอบการระเบิดของชิมึงในวินาทีถัดไป
测试石猛地炸碎，
ในขณะเดียวกัน10 วินาทีก็แปลกประหลาดเช่นกัน
同时10秒也离奇感觉到自己的力量是此前的10 余倍。
รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมถึง10เท่าพลังจิตรอบตัว
灵力绕身，练起前期，
เชื่อมต่อจากด้านหน้า
这是突破了。
ครั้งนี้ฉันฝ่าฟันไปได้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำและทำลาย
不是，他做了什么就突破了，
แค่ทำให้ลากเป็นศูนย์
就做了个灵根。
ที่สำคัญลดเขา 40 ยังระเบิด
关键他的测试时还咋了？
ค่ารูดของเขาคืออะไร
他的根值到底是多少？
ตลอดประวัติศาสตร์ของการฝึกฝนตนเอง ไม่มีผู้ให้ความบันเทิงคนใดสามารถให้คำแนะนำได้ ทดสอบลากวิญญาณแล้วทะลุทะลวง มันง่ายเกินไปและสบายยอพี่ชายคุณสบายดีไหม
没事
ไม่เป็นไร
住嘴！
ไม่เป็นไร ไม่อนุญาต
就这么一把把人嘴巴抓住了。
แค่จับปากคุณ ผู้เฒ่าหยานหยานยังส่งผู้อาวุโสออกไป
严长老，既然连长老都出动了，
หรือเป็นชายชราที่ดูแลภูเขาที่แข็งแรง
还是驻保一座剑山的严长老。
这只秒要倒血霉了。
สนับสนุนวินาทีที่จะหลั่งเลือดโดยไม่มีที่กำบัง
这严长老可是修真界顶级战力，
ผู้เฒ่าอยู่ในอันดับตอนนของโลกแห่งการฝึกฝนตนเอง
九剑山刑罚长老，
ครอบครองจูเจียนเฉินลงโทษผู้อาวุโส
第一山之主，他的实力甚至超过了九剑山宗主。
เจ้าแห่งขุนเขาความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่า Sect Master of จูเจียนเฉิน
之所以 没能成为宗主，那纯粹就是脾气太暴。
เหตุผลที่ฉันล้มเหลวในการเป็นซูเซอร์เรน นั่นเป็นเพียงอารมณ์ที่รุนแรงเกินไป เขาดูไม่ดีเลยจริงๆ
重新测。
ทดสอบใหม่นะคะ
结果还是一样，
ผลลัพธ์ยังคงเหมือนเดิม
根治慢慢
ค่ารากจะคอยอเพิ่มขึ้น
最后测试时爆炸，
ระเบิดในการทดสอบครั้งสุดท้าย
一次是意外，
ครั้งหนึ่งมันเป็นอุบัติเหตุ
那两次呢？问题不在测试时，那么真相只有一个。
แล้วสองครั้งล่ะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การทดสอบ
严长老眼睛一眯，
จากนั้นมีความจริงเพียงข้อเดียวตาเท่ายาวหลีลง
看向10秒，好像要把他看穿一样。
มองไปที่คล้ายเซคันเหมือนจะมองทะลุ
哎呀，严长老，
อุ๊บพี่หยานอย่ามองคนแบบนั้นสิ
你别这么看人家，
คนอาย
人家害羞。
ฉันไม่เคยเห็นใครหน้าด้าน
我从未见过如此厚颜无耻之人。
ผู้เฒ่าหยานหน้าแดง
严长老老脸一红，
ชี้ไปที่ไคเหมียวแล้วพูดว่า
指着池淼说道：
你这成绩肯定不能作数。
คุณไม่สามารถนับเกรดของคุณได้อย่างแน่นอน
若你还想加入我九剑山，
หากคุณยังต้องการเข้าร่วมกับฉันจูจอนเชน
需要让我探魂，
ต้องการให้ฉันสำรวจจิตวิญญาณ
你可有意见？
คุณมีความคิดเห็นไหมคะ
探魂？
การสำรวจวิญญาณนี้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน
这万万不可！
ทำไมคุณถึงกลัว
怎么，你怕了？
สำรวจจิตวิญญาณ
探魂是灵魂强大者对弱者的一种搜魂术，
เป็นเทคนิคการค้นหาวิญญาณสำหรับผู้อ่อนแอโดยวิญญาณที่แข็งแกร่ง
被探魂者会头痛无比，
คนที่ถูกสอดแนมจะปวดหัว
浑身无力，
อ่อนแอไปทั้งตัว
仿佛全身被掏空，
เหมือนกวงไปทั้งตัว
还会被对方看见自己的记忆，
อีกฝ่ายจะได้เห็นความทรงจำของตัวเอง
可谓内裤都不剩。
เรียกได้ว่าไม่มีกางเกงในเหลือ ระบบ
系统，你会不会被发现？
คุณจะถูกค้นพบ ไม่พวกเขาแค่ถอดคุณออก
不会，他们就是把你扒光了，
อวัยวะภายในกวง
内脏掏空了，
และจะไม่ค้นพบการมีอยู่ของฉัน
也不会发现我的存在。
ลุงคนนี้เป็นมืออาชีพ
本大爷可是专业的。
เนื่องจากคุณต้องการเข้าสู่ภูเขาจู้เจียน
既然要进入九剑山，那便堂堂正正的让所有人认可。
ให้ทุกคนรู้จักคุณ ให้มามา
快放马过来吧！
อาจินแชงเฟยมีน้ำตาในดวงตาของเธอ
金胜肥眼中含着泪光，
เขารู้ว่าเขามีสายตาที่ดี
他知道自己眼光好，
ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้
没想到居然这么好。
池淼真是一个有血有肉、
สิบวิเป็นเนื้อและเลือดจริงๆเด็กดีที่กล้าพูดและทำ
敢说敢做的好女孩。
既然准备好了，
ตอนนี้พร้อมแล้ว
那便放松精神。
จากนั้นผ่อนคลายจิตใจของคุณคุณผ่อนคลายและฉันก็สะดวกที่จะเข้าสู่ไว้เก้าเย็นทอนทีของคุณ
你放松，我也方便进入你一些。
哎，说的像是要做什么似的。
พูดเหมือนจะทำอะไรสักอย่างฉันจะเป็นลุงของคุณ
我做你大爷！
ผู้เฒ่าหยานจะต้องโกรธจริงๆ
严长老真是要被气死，
แม้ว่าเขาจะทำการสำรวจวิญญาณแต่เขาก็ยังกตัญญูมาก
不过他进行探魂还是十分小心。
你疼不疼？
คุณเจ็บหรือเปล่า
不疼啊，
ไม่เจ็บวิญญาณของฉันแข็งแกร่ง
我的灵魂力粗壮，
คุณไม่เจ็บจริงๆ
你当真不疼？
ไม่เจ็บจริงๆ
真不疼。
คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระอีกครั้งและฉันจะตะโกน
这话我要非礼了。
严长老在众人面前的形象彻底崩塌，
ว่าไม่เหมาะสม ภาพลักษณ์ของผู้เฒ่าหยานต่อหน้าทุกคนพังทลายลงอย่างสมบูรณ์
他气得咬紧牙关，
เขากัดฟันด้วยความโกรธและสำรวจอย่างลึกซึ้ง
深入探索。终于，他看见了画面。
ในที่สุดเขาก็เห็นภาพ
只见绿色的山坡上，
เห็นบนเนินเขาสีเขียว
一阵震耳欲聋的声音传来。
เสียงหูหนวกดังขึ้น ฉันเป็นแพะปลาหมูโง่ นี่คือหมูหันย่างจอด นี่คือแม่สุกรคุยหัว คุณเป็นหมูสีตาที่ไม่ดี 5 ต่อ หน้าหมูป่า
野猪佩奇。
อ้อ วิญญาณของผู้หญิงคนนี้
这妮子的灵魂里怎么会有如此奇奇怪怪的东西？
จะมีสิ่งแปลกบในจิตวิญญาณได้อย่างไร ชายชรามีชีวิตอยู่หลายร้อยปีไม่เคยพบกับวิญญาณที่แปลกประหลาดและมีมนต์ขลังเช่นนี้
老夫活了几百年，从未遇到过如此诡异且魔性的灵魂。
ฉันจะบ้าถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป
再这么下去，我会疯的。
ความพยายามอันยิ่งใหญ่ในการขยายบ้านเกิดไปลึกลงไปในจิตวิญญาณของฟุตแซคเคนส์
严长老加大力度，继续深入池淼的灵魂。终于，他摆脱了那魔性的画面，
ในที่สุดเขาก็กำจัดภาพเวทมนต์
来到了一道万丈深渊当中。
มาถึงขุมนรก ที่นี่ไม่มีแสง
这里没有光，
โซ่ที่ยาวและแข็งแรงหลายร้อยเส้น
数百根长而粗壮的锁链将一位少女囚禁在此。
กักขังหญิงสาวไว้ที่นี่ ไปทุบด้วยค้อนตะปูเหล็กตะปูเหล็กแทงที่หน้าผากของหญิงสาว
巨锤猛砸铁钉，铁钉刺入少女的额头。
ภาพนี้
这个画面连严长老看了都觉得心惊肉跳，
แม้แต่ผู้เฒ่าหยานก็รู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นมัน ความเจ็บปวดเหลือทน
痛苦不堪。
นี่ก็เป็นการตายของผู้อ่อนแอเช่นกัน
这是闯入者死。
แรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมนี้หมายถึงสิ่งที่ถูกต้อง
这极品灵根指的是？
มีพอที่จะทำให้เครื่องตรวจจับระเบิดได้
没错，极品到能让任何探测者都爆炸。
นั่นยอดเยี่ยมจริงๆ
那还真是极品啊！
พี่ยันเป็นไรไหมคะ
严长老，你没事吧？
คุณเห็นไหมว่ามันโอเค
你看看这像没事吗？
ฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งในช่วงสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้า
我可是化神后期的强者，不算上那些闭关不出的老不死的，
ไม่นับผู้เป็นอมตะที่หนีไม่พ้น มีคนไม่เกิน 10 คนที่แข็งแกร่งกว่าฉันในโลกการเพาะปลูกทั้งหมด
整个修真界比我强的不超过10个。那东西竟然能将我逼退，
สิ่งนั้นสามารถผลักฉันกลับ ยังแค่มอง
还只是看了一眼。
ต้องน่ากลัวขนาดไหนถึงจะพีคอ
巅峰时期得有多恐怖？
ดู10 วิ
看池淼的样子，
ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้
似乎他并不知情。
ผ่านรอบแรก
以第一轮通过了，
แล้วรากวิญญาณแห่งไฟมีค่า
变异火灵根，
89 อืม
根值89。
ค่านี้เรียกได้ว่ายอดเยี่ยม
这个数值可谓极好，
ทั้งทำ10 วิทยาดานได้
既能让池淼通关，
ค่ามีความสมเหตุสมผลและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยซองวัน
数值合理，又能被宗门重用，又不会太过高调引起太多人注意。
ไม่สูงเกินไปที่จะดึงดูดความสนใจของผู้คนมากเกินไป
89，差一分就是90，
89 คือ
太能膈应人了，
90 ปฏิวัติเกินไป
好小气哦。
ตาหนีมา
你那是什么眼神？
คุณมองอะไร
信任的眼神。
สายตาที่ไว้ใจได้
总感觉有什么不对。
รู้สึกเสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติ
严长老回去以后，告诉其他长老他所看到的一切。
หลังพี่ยันกลับ บอกผู้อาวุโสคนอื่นนทุกสิ่งที่เขาเห็น
你所看见的确认是百根锁链
สิ่งที่คุณเห็นยืนยันคือร้อยโซ่ และตอกตะปูต้นไม้
以及一锤树钉。
คุณเหอคุณเป็นคนรับรู้
是贺老，你见多识广，
รู้อะไรไหม
是知道些什么吗？
อีวันวันจูจังเชน
贺文办
ภูเขาลึกหมื่นแห่งที่มีการจัดการเอกสารอย่างเข้มข้นเป็นพิเศษในภูเขาทั้งเก้า
九剑山九山中特管秘籍文献的万智山山主，论学识，
ในแง่ของปริญญาตรีเขาเป็นคนที่ดีที่สุดใน
整个九剑山就他最牛。
这恐怕是
ภูเขาจูเจียนทั้งหมด นี่คงเป็นคำสาปของยมราช
阎罗恶咒。
ยามาอีโวแมนทราคืออะไร
什么是阎罗恶咒？
อ่อนควรจะตาย
人死之前，
ลอกกระดูกทั้งตัวด้วยกุญแจไล่ล่าวิญญาณนับร้อย
以百根追魂锁锁住全身骨头，
สอดด้ามสวรรค์ด้วยเข็มทำลาย
用夜魄针插入天灵，
ให้วิญญาณถูกทรมานตลอดไป
令人生生世世灵魂永受折磨，
ต้องไม่ตาย
不得好死。
ทุกชีวิตของเขาจะต้องตายก่อนกำหนด
他的每一世都会早亡，
และไม่สามารถฝึกฝนได้
而且无法修炼。
ตอนนี้เล่นเด่นแข็งแกร่ง
如今灵根强大，
อาจจะเป็นอีกคมลิขิต
可能是另有仙缘，
แต่คาถานี้ชั่วร้ายและทำลายสัมผัส
但此咒恶毒损命，
ใครในโลกนี้จะให้คาถาเช่นนี้แก่เขา
到底是何人会给他下如此咒术？
ข้อความของเขาบอกว่าเด็กกำพร้าเกิด
他的信息上写着孤儿出生，
15 ปีในโลกมนุษย์
凡间15年，
น้องใหม่เข้าเขตอีกแล้ว
又是刚入仙途，
ฉันเกรงว่าคำสาปนี้จะไม่ได้รับในชีวิตนี้
只怕这咒并非今生所得。
ค่าใช้จ่ายในการไล่คาถาดังกล่าวนั้นสูงมาก
这等咒术要施展的代价极大。